บากเลย แล้วเนื้อผ้านุ่ม เนื้อผ้าสัมผัสนุ่มมากนะคะ แนบกับผิว อุ้ยขอบคุณมากค่ะ แคปทันไหมเนี่ยตัวนี้มันไม่ล้างหู มันไม่ล้างหูอ่ะ มันสบายเนี่ย นี่มัน คือเขาเย็บดีมากอ่ะ แล้วแล้วเห็นเห็นมันอย่างนี้นะ ไม่ล้างหูไม่ปวดหูเห็นอย่างนี้นะ แต่มันแนบ มันแนบแบบเชื้อโรคเข้าไม่ได้เลยเด็กๆเนี่ย ตรงนี้แนบผิวนะ แต่ไม่เจ็บไม่ล้างเลยแล้วเอ่อรู้สึกหายใจดีมาก เหมือนมันกรองอากาศ ให้เราจริงๆ การหายใจรู้สึกสดชื่นดีมาก หายใจแบบสบายไม่ลำบากเลย แล้วเนื้อผ้านุ่ม เนื้อผ้าสัมผัสนุ่มมากนะคะ แนบกับผิว อุ้ยขอบคุณมากค่ะ แคปทันไหมเนี่ย ตายแล้ว แคปทันไหมเอสขอบคุณคุณอาดีเดียมากเลยค่ะ คุณอาดีเดียให้หมวกรอบที่สองแล้ว รอบที่แล้วก็ให้ขอบคุณมากเลยนะ หมวกใบเบ้อเร่อเลยน่ารักมากๆเลย ขอบคุณคุณอาดีเดียมากๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะป้าติ๊งกำลังอยู่กับหน้ากากแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะไอริชโอยามะซึ่งมีธงชาติญี่ปุ่นนะคะเดลี่